ถ้าหินสามารถพูดได้ พวกมันจะเล่าเรื่องราวอะไร เรื่องราวของอาณาจักรยิ่งใหญ่ หรือความศรัทธาที่ไม่มีวันจางหาย วันนี้เราจะพาคุณเดินทางข้ามพันปี ไปอย่าง ห้า อันดับปราสาทหินขอมที่งดงามที่สุดของไทย เริ่มที่อันดับที่ หนึ่ง ปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งอยู่บนยอดภูเขาไฟที่ดับแล้ว เป็นที่ที่แสงอาทิตย์ลอดตรง สิบห้า ช่องประตู เพียงปีละไม่กี่ครั้ง ต่อด้วยอันดับที่ สอง ปราสาทหินพิมายจังหวัดนครราชสีมา ปราสาทหินขนาดใหญ่ หันหน้าสู่เมืองพระนคร ราวกับรอคอยสายสัมพันธ์จากอดีตอายุมากกว่าพันปี อันดับที่ สาม ปราสาทหินเมืองต่ำจังหวัดบุรีรัมย์ ศาสนสถานกลางที่ราบ รายล้อมด้วยสระน้ำและลวดลายหินแกะสลักอันวิจิตร ตามด้วยอันดับที่ สี่ ปราสาทตะเมือนธม จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทชายแดนที่เคยเป็นทั้งศาสนสถาน และที่พักพยาบาลนักเดินทาง ปิดท้ายด้วยอันดับที่ ห้า ปราสาทสะดกก๊อกธม จังหวัดสระแก้ว ปราสาทหินสีชมพูอมส้ม พร้อมจารึกโบราณที่เล่าขานเชื้อสายกษัตริย์ขอม พวกมันทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่กองหิน แต่คือบันทึกของอารยธรรม และทุกก้าวที่เราเดินในปราสาทเหล่านี้ คือการเดินบนร่องรอยของประวัติศาสตร์ที่ยังหายใจ